นี่ผมขึ้นมาอยู่บนปราสาทตาพรมแล้วนะครับ เป็นเขตกันชนระหว่างไทยกัมพูชา ก็ยัง ไม่มีสิทธิ์ว่าของใคร หรือของกัมพูชา เพราะว่า มีทหารสองประเทศเขาก็ดูแลรักษาความปลอดภัยร่วมกัน ที่คนมาทำบุญนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปราสาทตา เมือนธมนะชื่อ ซึ่งเป็นสุดเขตชายแดนไทยทหารนะครับ น่าจะเป็น ชายแดนพอดีเพราะว่าต้องมี การรักษาของทหารต้องขอข้ามเข้าไป อยู่ฝั่งเราเนาะ ตรงนี้อยู่ในเขต ของ พื้นที่ อ๋อ อันนี้ปราสาทตาพรมครับ หรือเป็นตรงนี้ที่ผมหลงที่จำเมื่อก่อนนี้ว่าเป็นปราสาทตาควาย ตาควายตาพรมนี่อันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อุ้ยห้ามถ่ายภาพด้วยตรงนี้ เดี๋ยวนะครับเขาห้ามถ่าย นี่กองหินที่ เขานำมาสร้างปราสาทนะครับ ด้านข้างเขา ปิดไว้ไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ เป็นปราสาท ตาพรม ที่อยู่ติดชายแดนไทยเขมรเลย นี่ผมจะเดินเข้าแล้วนะ นี่เป็นปราสาทตาควาย ขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้คือปราสาทตาควายด้วยใช่ไหมชื่อหรือคนละที่
คนละที่ครับ
อ๋อปราสาทตาควายไปทางไหนครับ ก็กลับออกไปทางโน้นอีกทีหนึ่ง อ๋อนี่ที่ว่าทางขึ้นได้ทั้งสองประเทศนะครับ
ใช่ครับทางขึ้นจะอยู่ด้านหน้า
ของอย่างของผมนี่เดินได้ถึงไหน
ถึงต้นไม้ใหญ่
ถึงแค่เขตต้นไม้เนาะ
ครับ ต้นไม้ใหญ่
ของเขาก็มาได้แค่ปราสาท
ใช่ครับอยู่ได้แค่ในตัวปราสาทครับ
ครับครับผม เขตกันชนพอดี เป็นเขตเข้มงวดการรักษาความปลอดภัยของทหารนะครับ ปราสาทตาพรหมอะ ร่องรอยโอ้ย จบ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  ก็ดูด้านนี้ของปราสาทตาพรหมครับ เพราะทั้งข้างบนปราสาทจะมีทหารทั้งของไทยทั้งกัมพูชา เดิน รักษาความปลอดภัยอยู่ด้วยกันนะครับ เหมือนว่าปราสาทแห่งนี้มันอยู่ระหว่างเขตกันชน พอดีระหว่างไทยกัมพูชา <laughs> ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแท่น ที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป ไว้ ก่อนที่จะมีการสูญหาย หรือนำไปที่ใดที่หนึ่ง นี่ครับ ส่วนทางนี้เป็นของกัมพูชานะครับ ที่น้องถามน้องเขาบอกว่าผมลงไปได้แค่ต้นไม้ใหญ่ แต่ผมไม่ลงไปไกลกว่านี้แล้วนะครับ คนเขาเห็นมาเขาก็เสียงดังอีมาลงโคงเข่งเหมือนกัน นะฮะ แต่เขาก็จะข้ามไปฝั่งโน้นไม่ได้เหมือนกันที่มีเขตทหารเราเฝ้าอยู่ นี่คือ กลุ่มปราสาทตาพรหมนะครับ ปราสาทตาพรหมครับ ติดชายแดน
นั่งตรงนี้แล้วถ่ายขึ้นมาจากข้างบนหนุน ใช่นี่มาไทยแม่น่ะ
นี่ฮะ
ถ่ายกับสุภาพบุรุษสองท่าน มิ้นตีลังกาลงไปสว่าง
ลงไปด้านโน้นเป็นของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ คือกัมพูชา ก็ <laughs> เขาก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
ด้วยกันมา พี่ยืนดีกว่า เห็นชัดไหมคนยืนน่ะ มืด ตาย
กูตัด โอ้ยไอ้มันสั่นเนี่ยไงแสงมันอยู่นี่
โอ้ยลุกไม่ไหว กิ๊กชักที
ว่ามีทหารเราทหารเขายืนเฝ้า
ลงไปทางโน้นนะ มาข้างหลังอย่างเดียวไปข้างหน้า
ไอ้มินหนังเลย
เห็นตรงนั้นสวยว่ะ
ได้เลขสามตัวก็พกใหม่ตัวนี้
มานั่งรอใคร ฮะ ฮะ
ตรงนี้น่าจะเป็นฐานของ ปราสาทสร้างโดยศิลาแลงครับ สร้างแล้วก็เหมือนจะขนดินเข้ามา เพื่อ ทำที่สูงเพื่อจะได้สร้างปราสาท นะครับ นักท่องเที่ยวที่เห็นเยอะๆนี้ของกัมพูชานะครับ ของเรามีข้างหน้าผมเข้ามามีรถจอดอยู่ 3-4 คันเท่านั้นเอง
បាត់ទូរស័ព្ទមកស្មាថាយកមកតើឡានទៅតាមឡានមក
ទេអមីឡើងជីជាមួយពួកខ្ញុំអត់ឃើញមានកាត់អីទេវាគ្មានទេទៅម៉ែវាទេ
นี่ไงฟังไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่คนของเรา คนฝั่งเขา เป็นเขตกันชนที่เข้าเที่ยวได้ทั้งคนไทยทั้งกัมพูชาไม่ต้องใช้บัตรผ่านนะครับ ตรงนี้ปราสาท ตาพรหมครับ ผมจะไม่ตัดกล้องนะ จะให้ดู จะให้ดูเสาไม้ แต่ละต้นคนโบราณเขาขนมาได้ยังไง ดูนะครับ ไม่ใช่เล็กๆคำว่าขนมาได้ยังไง แต่ละต้นไม่ใช่เล็ก ความยิ่งใหญ่ของปราสาทตาพรหมนะครับ คนดังเขามาเที่ยวเยอะจังเลย
เอาดีนะ โน่มือปลอก ลายเลยช่องนั้น
ดูเขาเข้ามาไหว้เลย
ลำได้เต็มไปลำได้ เราจะกลับไปกล้อง
ตีปะ ความเชื่อทางฝั่งเขาเยอะกว่าเรา เข้ามาไหว้บูชา
อีนาเศร้าไหม
ตรงนี้เป็นจังหวัดอะไรที่กัมพูชา เหรอ อันนี้ให้ดูนะครับบรรยากาศ เขาก็จะมีทหารรักษาความปลอดภัยทั้งสองประเทศอยู่ ก็น่าจะพูดภาษารู้เรื่องกันนะครับ
มามวยอย่าปิ้งรับอ่ะ